สวัสดีครับ พบกับภูรินท์นะครับ รีวิวของนะครับ รีวิวตามอัธยาศัย รีวิว ตามกำลังทรัพย์ รีวิว ตามงบประมาณที่มี นะครับผมมีตังก็ซื้อ มารีวิว ไม่มีตังก็ไม่ซื้อนะครับผม วันนี้สั่ง เป็นโคมไฟสปอตไลท์มานะครับ เป็นโซลาร์เซลล์ มีแผง มีโคมไฟนะครับ ลดราคาอีกแล้ว100กว่าบาท ค่าส่งด้วยประมาณ150กว่าบาท นี่ในรูปเป็นอย่างนี้นะครับ มีแผง แผงอยู่ไหน มีแผง มีแผง มีไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องกัน มีหรือเปล่า เพิ่งได้มาเมื่อกี้นะครับ นินจาเป็นผู้ขนส่งนะครับ เปียกฝนก็มาครับผม ของนินจานะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดู เคยอ่านรีวิวคนที่เขาได้ไปก็ แกะออกมาแตกมั่งเป็นอะไรมั่ง ก็ขออย่าให้ผมเป็นแล้วกันนะผมขี้เกียจส่งคืน ไม่มีกันกระแทกมีแต่กล่องบีบีแบนๆนิดนึงนะครับ อยากรู้ว่ามันจะอยู่ได้นานไหม ถ้ามันใช้ได้นะ ถ้านี้ใช้ได้จะอยู่ได้นานไหม นะครับ ใครมีประสบการณ์บอกผมหน่อยเด้อ เปิดให้ดูเลย พร้อมกัน นะครับ ดึงดึง โอเค แผงสกรูน็อต พุกนะครับ ไม่ต้องสนใจ สนใจตัวพระเอกของมันดีกว่าป๊าดโธ่ มีกันกระแทกมาให้หน่อยนะครับ สายน่าจะประมาณ5เมตร อันนี้ตัว โซลาร์เซลล์ ตัวโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวผมจะบอกให้พลาสติกครับ กรอบด้านข้างพลาสติก อันนี้ตัว ไฟ นะครับ ยังไม่ประกอบด้วย เราต้องมาประกอบเอง วิธีประกอบ มีมาให้ครับผม ใบอะไรเนี่ย โอเคครับ อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษ เดี๋ยวมีไฟมาหรือเปล่าอะไรยังไงไม่รู้ เสียบ เหมือนจะมีรีโมท ไม่มีรีโมท 3 สเต็ป อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูก่อน มันทำงานยังไง อันนี้เสียบไว้ ตัวนี้คว่ำเลยไม่รู้มีเปล่า ก็มาจะไม่มีไฟนะครับ อ่ะมีมานะครับ เขาบอกมีเซ็นเซอร์ด้วยนะ เดี๋ยวผมปิดไฟในห้องแล้วกัน ก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นเซ็นเซอร์ ต้องลองใช้ดูอ๋ออาจจะเป็นตัวนี้ นะครับเดี๋ยว สว่างอยู่นะสว่างอยู่แต่เดี๋ยวอ่ะ ตัวแผง นะครับจะได้ไม่ต้องถามได้ไม่ต้องถามกันนะครับตัวแผง รับนะครับ เท่าไหร่ นะครับความยาว นะครับ ดูเลยครับผม10ประมาณ13เซนแต่ตัวแผงในก็ประมาณ12เซนเนาะ นะครับ ผมวัดให้ดูเลย นะครับประมาณนี้ นะครับส่วนตัวไฟ นะครับ ถ้าซื้อมาเก๋ๆเก๋ๆเท่ๆไม่ต้องคิดอะไรมากก็โอเคนะเดี๋ยวผม จะรีวิวตอนกลางคืนอีกทีนึงว่าไฟมันสว่างแค่ไหนนะครับแล้วมันอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับในช่วงนี้ฝนตก นะครับฝนตกก็เลยไม่ค่อยจะมีแดดเท่าไหร่ คุ้มครับสำหรับ100 กว่าบาท หน้ากระจกมีลายนิดนึง นะครับไม่เป็นไรครับโอเคก็ผ่านนะครับเดี๋ยวมาดูการใช้งานกันว่ามันจะอยู่กับเรานานไหมนะครับแต่ก็อย่าไปซีเรียสนะครับผม100 กว่าบาท นะครับผมซื้อมาใช้ได้สักปีหนึ่งก็โอเคแล้วครับ นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมมีอะไรเดี๋ยวก็ ไม่ใช่มีอะไรมีตังค์แล้วเดี๋ยวเราจะซื้อมารีวิวให้ดูนะครับผม นะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดหัวใจให้ด้วยนะครับผมแชร์ให้ด้วยก็ดีครับ ขอบคุณครับ